สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel กับมหาเวทผนึกมารตัวเต็มตอนที่ สองร้อยหกสิบหก มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุ part สามสิบเจ็ด เย็ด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  กลับมาอีกครั้งนะฮะกับซีรีส์ศึกชี้ชะตาแดนอสุรา กลับมาซะแบบกูไม่หายคิดถึงมึงเลยตัดเข้าสู่มังงะในตอนล่าสุดขณะที่ฟุชิงโร่เมงุมินั้นกำลังพูดคุยกับอิตาโดริยูจิเสียงของเมงุมิที่กำลังถอดใจและก้มหน้าอยู่นั้นก็ได้พูดออกมาอิตาโดริฉันน่ะพอแล้วล่ะตัวฉันน่ะเคยคิดว่าฉันอยากสร้างโลกที่ทัตสึมิกิน่ะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องเผชิญหน้าความทุกข์โดยใช่เหตุหรือต่อให้ฉันไม่สามารถสร้างสำเร็จเลยก็ตามอย่างน้อยแค่ตัวฉันได้ถนอมชีวิตอันแสนบอบบางนั้นไว้ ในขอบเขตที่ฉันรับรู้และมองเห็นตราบเท่าที่ตัวฉันยังมีชีวิตอยู่ก็ยังดีได้กินอาหารโดยใช้ความคุ้นมือในการทำอาหารในการทำได้มองเสื้อผ้าที่ได้ซักไว้กลางแดดแบบไม่ต้องคิดอะไรได้มองตามหลังของเดซึมิกิเดินเคียงข้างคนแบบอิตาโดริในตอนที่ตะวันกำลังตกดินถ้าเกิดได้ทำแบบที่ว่ามาทั้งหมดนี่แล้วก็ตัวฉันเองนะคงมีความสุขอยู่ไม่น้อยเลยแต่ว่านะอิตาโดริตัวฉันนะพอแล้วล่ะ สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของยูจิก็ได้ก้มหน้าเช่นเดียวกันฟูชิงโร่อาการป่วยของปู่ฉันเองนะเริ่มต้นจากมะเร็งปอดซึ่งในตอนนั้นปู่นะเลือกในการปฏิเสธการรักษาที่มีผลข้างเคียงค่อนข้างรุนแรงตั้งแต่ระยะเริ่มแรกถ้าเกิดได้พูดตามตรงแล้วก็ในตอนนั้นฉันเลยไม่เข้าใจว่าทำไมปู่นะเลือกในการปฏิเสธการรักษา ทำไมปู่นะชอบเปรยถึงเรื่องการทารุณให้ข้าได้ฟังเป็นครั้งคราวส่วนหนึ่งคงเพราะว่าร่างกายฉันยังแข็งแรงก็เลยคิดว่าการรักษาแค่นี้นะคงไม่น่าเป็นไรแต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่พอฉันได้ย้ายมาที่โรงเรียนคุณใส่แล้วฉันก็ได้เจอกับเหตุการณ์เลวร้ายมากมายตัวฉันในตอนนั้นก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าตัวฉันในตอนนี้ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนตัวฉันเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคุณปู่และบรรดาคนที่ต้องต่อสู้ร่วมกับความเป็นจริงที่ยากในการรับมือ และก็เพราะแบบนั้นแล้วในตอนนี้ฟุชิงโร่ตัวฉันในตอนนี้จึงไม่กล้าขอให้ตัวนายนะมีชีวิตอยู่ต่อและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของสุคุนะกับยูจิขังภายในอาณาเขตของยูจิสุคุนะนั้นก็ได้ตั้งท่าในการละมือการกางอาณาเขตสิ่งนั้นเลยคือตะกร้าสารในความว่างเปล่าหรือหีบสารสุญญตาและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาสุคุนะกับยูจิทั้งคู่ในตอนนี้นั้นกำลังเดินเข้าหากันและจากนั้นตัวของสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจวิธีการ reset อาคมที่ได้ถูกใช้งานจนเกลี้ยงจากการกางอาณาเขตผ่านการทำลายของสมองของตัวเองแบบที่โกโจซาโตรุเคยแสดงให้เห็น การทำแบบนั้นนับว่าเสี่ยงเกินไปจากสมองในตอนนี้ที่รับอิทธิพลมาจากพื้นที่ไรมาตาและจากนั้นเนื้อหาของมังงะก็ได้เขียนไว้ว่าแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตะกร้าสารในความว่างเปล่าและอาณาเขตแบบย่อใช้กำลังส่งน้อยกว่าในการทำงานเมื่อเทียบกับการกางอาณาเขตของจริงดังนั้นแล้วการใช้งานตะกร้าสารในความว่างเปล่าหรืออาณาเขตแบบย่อนั้นใช้ในการถ่วงเวลาของอาณาเขตแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถถ่วงได้ตลอดรอดฝั่งกลับกันตัวของสุคุนะนั้นสามารถใช้ตะกร้าสารในความว่างเปล่าได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วจึงสามารถชดเชยในส่วนที่ได้ขาดหายไปได้ทำให้ตัวของสุคุนะนั้นไม่โดนซึ่งอาณาเขตครอบงำและจากนั้นสุคุนะกับยูจิเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันด้วยการใช้หมัดใช้มือ ตัวของสุคุนะนั้นที่ได้พุ่งมาในการกาเตะยูจิ ตัวของยูจิก็สามารถใช้มือในการรับการโจมตี และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ใช้ศอกเข้าโจมตีขาสุคุนะทำให้สุคุนะที่โดนการโจมตีอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้ใช้หลังแขนในการผลักยูจิ ขณะที่ยูจินั้นกำลังจะล้มสุคุนะเนี่ยก็ได้ใช้มือเขาในการอัดหน้ายูจิอย่างแรง และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ต่อยตัวของยูจิจนกระเด็น ขณะที่ตัวของยูจินั้นกำลังกระเด็นสุคุนะเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าใส่ <laughs> บอกตามตรงว่าตัวฉันเองก็ตกใจ ไม่คิดเลยว่าคนอย่างแกทำให้ฉันฉุนเฉียวได้ขนาดนี้ ไอ้เด็กโง่ แกนี่มันกล้าจริง ๆ ที่น่ามาสังเวชตัวฉัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันจะมนุษย์ทุกคนยกเว้นตัวแกต้องชดเชยกับเรื่องนี้ ไอ้เวรเอ้ยแค่คิดก็สนุกละ และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่ข้างในจิตใจอีกครั้ง ขณะที่เมงุมิวัยเด็กนั้นกำลังคุยกับยูจิ อะไรทำไมทำหน้าแบบนั้น และจากนั้นเสียงยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ไม่มีอะไรหรอก แค่คิดว่าพอไม่มีนายอยู่ด้วยนะ มันก็แค่เหงาเป็นบ้าเท่านั้นเอง ฟุชิงโรและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้ง ขณะที่สุคุนะนั้นกำลังกะเข้าโจมตียูจิ วินาทีนั้นขาของสุคุนะเนี่ยก็ได้ตกลงไปในเงา ทำให้ตัวสุคุนะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างตกใจมาก บ้านะมโหรากาก็โดนทำลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอาคมสิบเงาก็ไม่น่าสามารถใช้งานได้ ดังนั้นเราจะบอกว่าเงานี่เลยคือ ฝีมือของฟุชิงโร่งั้นเหรอ ดวงจิตนั้นถูกพิธีอาบน้ำในการถ่วงจมดิ่งไปแล้ว แต่ว่าเริ่มกลับมามีสติสัมปชัญญะงั้นเหรอ ใช่งั้นก็ชัดเจนแล้ว เป็นเพราะว่าใครขอไอ้เด็กโง่นั้น สิ้นสุดการวิเคราะห์นั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พุ่งมาต่อยเข้าใส่หน้าสุคุนะอย่างแรง และจากนั้นตัวของยูจิที่เห็นสุคุนะกำลังจมไปในเงา ตัวของยูจินั้นกลับยิ้มออกมาเหมือนกับว่าตัวเขาในตอนนี้นั้นไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง และจากนั้นตัวของยูจิก็ได้วิ่งเข้าไปซัดสุคุนะรัวอย่างหลายหมัด และในสนามการต่อสู้นะครั้งนี้ก็ยังมีหิมะตกอยู่ ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้เตะหิมะใส่หน้าสุคุนะ และจากนั้นเองนะฮะทำให้สุคุนะเนี่ยเริ่มทนไม่ไหว เขาได้จับหัวของยูจิ และจากนั้นก็ได้ใช้มือข้างในการต่อย ตัวของยูจิเองก็ได้ทำเช่นเดียวกัน ยูจิใช้มือซ้ายจับหัวสุคุนะ และจากนั้นยูจิก็ได้รัวหมัดขวาใส่กระโหลกสุคุนะทำให้ในตอนนี้นะทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด และเหมือนการแลกหมัดในครั้งนี้ตัวของยูจิจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะว่าสุคุนะที่กำลังโดนยูจิต่อยนั้นถึงกับหัวโยก และไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้น เพราะว่าตัวเราก็สามารถสังเกตได้ว่าตะกร้าสารในความว่างเปล่าของสุคุนะก็ได้เริ่มแตกออกจากการที่โดนยูจิต่อยเช่นเดียวกัน และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาสุคุนะเวนเอ้ยหมัดของไอ้เด็กโง่นี่ทำให้ตัวเราใช้อาคมย้อนกลับในการแก้เกมได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ตะกร้าสารในความว่างเปล่ากำลังแตกออก เมื่อตัวของสุคุนะคิดในใจเสร็จวินาทีนั้นเนี่ยก็ได้มีเสียงบางอย่าง และเสียงนั้นเลยคืออาคมไคของสุคุนะนั่นเอง ตัวสุคุนะใช้อาคมไคเข้าโจมตีมือซ้ายของยูจิขณะที่ยูจินั้นกำลังง้างทำให้อุปกรณ์ไสยเวทของยูจิที่ยูจินั้นกำลังสวมอยู่แตกออก แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วก็ไม่สามารถหยุดหมัดของยูจิได้ ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ง้างมาต่อยสุคุนะอีกครั้ง และจากนั้นเสียงของยูจิก็ได้คิดในใจ อาคมของสุคุนะกลับคืนมาแล้วด้วยการ reset อาคมแบบที่อาจารย์โกโจเคยทำและจากนั้นภาพจะมีการตัดมาหาสุคุนะที่สุคุนะนั้นกำลังเลือดกำเดาไหลและจากนั้นตัวสุคุนะที่กำลังตั้งท่ากางอาณาเขตมือเดียวก็ได้พูดออกมากางอาณาเขตแต่วินาทีที่สุคุนะได้เอ่ยเสร็จตัวของสุคุนะกลับตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นภาพตรงหน้าของสุคุนะนิ้วก้อยกับนิ้วนางของยูจิได้หายไปและจากนั้นภาพจะมีการตัดมาณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเปรียบเสมือนกับเขื่อนป่าปาบางอย่างเหมือนว่าในตอนนี้นั้นณสถานที่สุดลึกนิ้วของสุคุนะกำลังถูกตึงอยู่และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ก็ได้จบลงไปและผมคิดว่าหลายคนน่าจะได้ฟังข่าวนี้แล้วนะฮะข่าวข่าวนั้นอาจจะเป็นข่าวร้ายและก็เป็นข่าวดีในเวลาเดียวกันนั่นเลยคือมังงะมหาเวทผนึกมารนั้นจะจบในอีกห้าตอนหรือก็คือจบในตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองมันจะจบราวๆกับสิ้นเดือนเก้านะฮะประมาณเดือนกันยายนพอดีเลย แม่เอาเรียกได้ว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างน่าใจหายมากถามผมนะฮะมังงะโดนตัดจบหรือเปล่าบอกตามตรงนะฮะว่ามังงะไม่ถูกตัดจบแต่อย่างใดนะแต่ว่าอาจารย์เขาวางแผนให้มันจบตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่เหมือนกับน่าจะเป็นคนที่แบบเพิ่งเขียนมังงะใหม่ดังเร็วเกินไปอะไรทำนองนี้นะผมคิดว่าอาจารย์น่าจะวางแผนหลายๆอย่างไว้ไม่ค่อยดีบวกกับสุขภาพของแกด้วยที่ไม่ค่อยดีอ่ะดังนั้นแล้วจึงต้องมีการเขียนหยุดเขียนหยุดอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะเราจะเห็นว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยหยุดบ่อยมากๆสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดก็อยากจะบอกว่ามันมาถึงช่วงสุดท้ายของมังงะแล้วล่ะห้าตอนผมไม่รู้นะฮะมันจะตัดจบแบบไหนแต่ผมคิดว่าจากที่เราได้เห็นกันนะการต่อสู้ในครั้งนี้มันใกล้จบแล้วนิ้วนี้คือนิ้วซ้ายของสุคุนะดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีไพ่ตายอื่นซ่อนอีกแล้วมันน่าจะเป็นไพ่ตายของฝั่งพระเอกมากกว่าฝั่งของสุคุนะแล้วอะส่วนการต่อสู้คู่ฮาคาริก็อย่างที่ผมได้มีการวิเคราะห์ไปนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะโดนตัดการต่อสู้เนาะไม่น่าจะมีการต่อสู้อีกแล้วเพราะว่ามันเหลือแค่ห้าตอนนะฮะมันสู้เสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็ต้องมีการปูในมังงะตอนท้ายอีกนิดนึงว่าความสงบสุขมันเกิดขึ้นแล้วจากนี้จะเป็นยังไงต่อ อืมไหนจะมีเรื่องของยูตะอีกก็มีหลายเรื่องนะฮะที่ยังเป็นคีย์อยู่แต่ก็นั่นแหละนะฮะมันมาถึงช่วงท้ายแล้วใครที่ด่าไว้เนี่ยผมก็แอบด่าเหมือนกันนะก็เรามาลุ้นให้ถึงช่วงท้ายของมังงะกันและคือผมเนี่ยก็อยากจะชวนทุกคนนะฮะมาพูดคุยเรื่องของห้าตอนสุดท้ายของมังงะน่าจะเป็นวันพุธนะครับผมไลฟ์สดประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละคนว่างกันไหมเดี๋ยวคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ถ้าเกิดไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันแต่ถ้าเกิดมีคนว่างเยอะเนี่ยก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดคุยกันนะฮะเรื่องของชินจูกุโชดาวและชัตดาวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ